สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์กับหมอวาส Amazing Tarot Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความสัมพันธ์มิติที่สวยงามอีกหนึ่งความสัมพันธ์นะคะ คือชายรักชายประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด มิติความสัมพันธ์ชายรักชายเนี้ยหมอวาดจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม กลุ่มที่เราจะดูในคลิปนี้คือกลุ่มธาตุไฟ ธาตุไฟจะประกอบไปด้วย สาม ราศีนะคะ จะมีราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู หมอวาดจะพูดไล่เรียงนับหนึ่ง นับสอง นับสาม คือเมษสิงห์ธนูนะคะ ใครอยากข้ามก็ข้ามไปตามจังหวะนะอ่ะไปต่อค่ะ เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มกันเนาะ เริ่มกันที่ชาวราศีเมษกันก่อน ชาวราศีเมษในกลุ่มธาตุไฟ ความสัมพันธ์ชายรักชายเป็นอย่างไรในเดือนห้าพฤษภา เปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตน ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด เพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิดและไม่เกิดขึ้นได้ทั้งสองกรณีค่ะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วขอให้คุณ เขาเรียกว่าถ้าเป็นในเรื่องของความไม่สบายใจเมื่อคุณรู้ก่อนคุณจะได้ save ความรู้สึก save คำพูดได้มันจะได้ไม่เกิดเรื่องนะคะ แต่ถ้าคุณมันมันถ้าไพ่บอกว่าเอ้ยดีนะมีความสุขก็จงใช้ความสุขนั้นอย่างอย่างเต็มที่และดีดาอืม มาชาวราศีเมษความรักความสัมพันธ์ของคนสองคนนะคะ มันจะประกอบไปด้วยคุณราศีเมษแฟนคุณราศีอะไรกรุณาไปดูคลิปราศีของแฟนคุณด้วย เพราะว่าเมื่อสิ่งที่หมอว่าพยากรณ์มันอยู่ตรงกลางมาจากตัวคุณมาจากดวงคุณมันย่อมเป็นหนึ่งมันย่อมกระทบแฟนคุณดวงของแฟนคุณหมอว่าพยากรณ์ออกมาเป็นยังไงมันก็ต้องหมุนวนมาโดนตัวคุณเพราะว่าเรามันเป็นของคู่กันไงคะ มันต้องโดนทั้งซ้ายและขวาถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูประกอบกันแต่ถ้าแฟนของคุณนะคะราศีเดียวกันเลยค่ะคือราศีเมษก็ดูคลิปเดียวจบค่ะนะคะอ่ะชาวราศีเมษ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนมีเกณฑ์ให้เรื่องก่อให้เกิดเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของความวุ่นวายการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดการจบการเลิกลามีโอกาสเกิดขึ้นมันอยู่ที่ว่าความรักของคุณเนี่ยมันมันมีเป็นมันเป็นความลับอยู่หรือเปล่าถ้ามันเป็นความลับอยู่เช่นคุณไม่ได้เปิดเผยว่าคุณคบกับคนคนนี้ผู้ชายคนนี้คุณไม่ได้เปิดเผยว่าตัวตนของคุณกำลังคบกับผู้ชายที่เป็นเพศเดียวกันอยู่ขออนุญาตเอ่ยแบบนี้เพราะไพ่แห่งการเขาเรียกว่าไพ่แห่งความจริงมันเปิดขึ้นมามีการมีการเขาเรียกว่าแสดงว่าคุณอาจจะเก็บความรักของคุณไว้เป็นความลับส่วนบุคคลระหว่างเราสองคนมันมีเหตุให้ความลับเนี่ยไม่เป็นความลับอีกต่อไปมีคนล่วงรู้ มีเหตุให้จะต้องบอกกล่าวมีคนถามไถ่ และใครที่ปิดเป็นความลับอยู่คนที่ดูคลิปนี้อาจจะมีวัยที่น้อยเช่นยี่สิบนะคะหรือสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเนี่ยเขาก็อาจจะแบบผู้ปกครองมีความรู้สึกได้ถึงพฤติกรรมของลูกก็จะมีการทวงถามมีการหรือว่ามีใครอาจจะเป็นผู้หวังดี ในขณะที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ควรมายุ่งเรื่องของเรา อาจจะมาบอกผู้ปกครองของเราก็เกิดเป็นความลับที่มันรั่วไหลได้นะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้ ทีนี้ในเดือนพฤษภาเนี่ยนะคะ มันมีไพ่ของการจากลาสิ้นสุด ไพ่ของการแยกย้าย โยกย้าย เปลี่ยนแปลง และไพ่ของการคิดมาก ดังนั้นมันมีโอกาสที่พวกคุณจะมีการแยกกัน อาจจะด้วยเรื่องของการทำงานที่จะต้องแยกกันอยู่ หรือแยกคนละแผนก แยกคนละจังหวัด แยกคนละอำเภอ มีการแยกจากกันนะคะ เกิดขึ้น และไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่มันจะมีเกณฑ์ช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภานะคะ อาจจะมีการได้มาโคจรมาเจอกันด้วยการนัดเจอ หรือระหว่างนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งอาจจะป่วยไข้ อาจจะต้องแยกกันห่างกันสักพักนึง เป็นเวลาก็ครึ่งเดือน สิบสี่ วันละ ด้วยอาจจะเป็นโควิดหรือไข้หวัดธรรมดาทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นปลายสัปดาห์เนี่ยประมาณสัปดาห์ที่สามจะมีเกณฑ์ได้เจอกันนะคะ สัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการข้อโต้แย้งข้อโต้เถียงหาจุดลงตัวหาจุดสิ้นสุดก็จะเป็นช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลากันนะคะอาจจะเพราะว่า บุคคลอื่นบุคคลรอบด้านอยากให้เราเลิกกันไม่ใช่ว่าเราอยากเลิกกันอ่าต้องระมัดระวังเห็นไหมคะว่าไพ่ของดวงชะตาของชาวราศีเมษเนี่ยจะมาบุคคลอื่นเป็นเหตุให้ทำให้คุณสองคนเลิกกัน นะคะการปกปิดการการเปิดเผยความลับการชี้แจงถูกหักถูกถูกห้ามปรามอะไรแบบนี้ทีนี้ มันก็จะมีหลายมิติในเรื่องของความรักทีนี้ในกลุ่มที่รักกันดีอยู่ความรักเปิดเผยดีแล้วนะคะในกลุ่มราศีเมษมีการพูดคุยกันดีแล้วแล้วก็มีเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ไม่มีปัญหาสำหรับการเปิดเผยความรัก คุณจะมีข้อโต้แย้งกันเอง ในเรื่องของการใครผิดใครถูกทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมฉันต้องทำแบบนี้เกิดขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความลับไหลคุณจะมีปัญหากันเองในเรื่องของการเงินในเรื่องของความลับในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะการเงินอาจจะนำพาความวุ่นวายใจความสับสนความ ความไม่เชื่อใจแล้วก็การห่างกันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยใครที่มีความลับซ่อนเงินแฟนอยู่นะคะหรือแอบเอาเงินแฟนไปใช้หรือแอบเอาของแฟนไปขายแฟนจะล่วงรู้และมันเป็นเหตุให้คุณสองคนมีปัญหากันค่ะและอาจถึงขั้นเลิกกันได้ในบางคู่ด้วยไม่เหมารวมนะคะทีนี้เรามาดูไพ่เสริมนิดนึงเขาจะออกมาในทิศทางเดียวกับไพ่ชุดใหญ่ที่เราดูกันสิบใบไหมเขาสรุปออกมาให้คุณได้สามใบค่ะ เรามาดูกันนะคะใบแรกค่ะโอ้การแบเรื่องเงินจริงๆด้วยนะคะระมัดระวังการเงินอย่างที่หมอวาดบอกไปนะคะอ่ะใบที่สอง มาดูซิแบบนี้นะคะ แมวดำกับการเงินการร้องขอนะคะ จะเป็นเรื่องของการซ่อนแอบอำพรางซ่อนเร้นนะคะ มีเรื่องของความรักเกิดขึ้น ความลับเกิดขึ้นนะอ่ะเรือนะคะ เรือกระดาษบนน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าจะน้ำนิ่ง น้ำนิ่ง ยังไงยังไงก็ไม่มีคลื่นลมเรือไม่ไม่ไม่พัง แต่อย่าลืมว่าเรือกระดาษ น้ำมันซึมค่ะ น้ำมันน้ำมันซึมไปได้หมด และมีโอกาสที่จะอับปางได้ แม้ว่าน้ำจะนิ่งดูสงบจนไม่น่าเกิดภัยพิบัติใดๆก็ตาม เหมือนอารมณ์คนค่ะ บรรยากาศอาจจะดูเหมือนว่าไม่มีอะไรแล้วอยู่ดีๆความลับแตก หรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจแล้วก่อให้เกิดความปัญหาได้ ใบสุดท้ายค่ะ อ่าหุ่นยนต์นะคะ การสั่งงานนะคะ การ control การควบคุมนะคะ พยายามควบคุม พยายามฝืนใจเขา พยายามทำในสิ่งที่เราต้องการ ก็อาจเป็นเหตุให้มีปัญหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือเป็นผู้สร้างมันก็ได้ หรือว่าเป็นผลกระทบที่คุณจะได้รับ ให้ระวังสองเรื่องใหญ่นะคะ เรื่องหนึ่งความลับไม่เป็นความลับ ความลับถูกเปิดเผย แต่และอาจจะส่งผลไปในทิศทางที่เราสองคนต้องเลิกกันนะคะ เพราะว่าเราแคร์สังคม แคร์ผู้คนนะคะ หรือว่าบุคคลนั้นเป็นที่สำคัญของเรานะคะ และอีกเรื่องนึงระมัดระวังกันถ้าคุณรักกันดีก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการแอบซ่อนเร้นในเรื่องของการเงินการทองจนเป็นเหตุให้ความรักอับปางลงได้ คือขาดความเชื่อใจไปซะแล้วนะคะ หรือว่าระแคะระคายซะแล้ว มันจะมีผลต่อดวงของคุณและความรักความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันด้วยนะคะอ่ะนี่คือภาพรวมของชาวราศีเมษนะคะ ในกลุ่มธาตุไฟกัน ไปต่อค่ะ คลิปความรักความสัมพันธ์ชายรักชายค่ะ อ่ะความสัมพันธ์ชายรักชายนะคะของชาวราศีสิงห์มา ชาวราศีราศีสิงห์เปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยค่ะ คลิปนี้ไม่ระบุตัวตนไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดคนคู่กัน เพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับดวงชะตา เพราะว่าเรายังมีวัยวุฒินะคะ มีอายุ มีเพศ มีบุญกุศลหนุนดวงกรรมสัมพันธ์ด้านความรักแตกต่างกันค่ะ อายุวัยก็มีผลต่อความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทางพอ ไพ่เตือนในสิ่งที่ดีเดี๋ยวยิ้มแก้มแตกกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มีความสุขกันไป แต่ถ้าไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดี เราก็ระมัดระวังแต่ไม่ให้กังวลนะคะ ให้ระมัดระวังอย่าให้มันเกิด แต่ถ้ามันกำลังจะเกิด เราก็จะได้มีสติรับหน้า เขาเรียกว่ารับมือทันเนาะ มาชาวราศีสิงห์ขาดวงชะตาของคุณประจำเดือนห้าพฤษภาความสัมพันธ์ชายรักชาย คุณราศีสิงห์แฟนคุณราศีอะไรเอ่ย แฟนคุณราศีอะไรไปดูราศีแฟนคุณด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นกิ้งก่าตัวนี้ในมือหมอวาดแฟนของคุณเป็นปลาฉลาม เพราะฉะนั้นราศีสองราศีมันคนละแบบกันละ แต่ถ้าแฟนของคุณเป็นชาวราศีสิงห์เหมือนกันดูคลิปนี้จบได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นราศีสิงห์แฟนของคุณเป็นราศีอื่น ให้ไปดูการพยากรณ์ของราศีนั้นด้วย เพราะว่าเวลาที่บอกว่าพยากรณ์มาจากดวงคุณมันก็จะหมุนลอยอยู่ตรงกลางนะคะ มันก็กระทบทั้งคุณและกระทบทั้งแฟนคุณ ดวงแฟนคุณเป็นยังไง มันก็หมุนวนอยู่ตรงกลางนะคะคำพยากรณ์มันก็กระทบคุณและกระทบของแฟนคุณเช่นเดียวกัน เพราะเราเป็นแฟนกันนะคะอ่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ความรักของคุณชิลจังเลยเนาะ ถือว่าดีนะคะ เป็นความรักที่ดีนะ แต่อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างกันบ้าง แยกย้ายกันอยู่คนละทิศละทางบ้าง ด้วย ด้วยหน้าที่การงานนะคะ ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ด้วยการทำงานที่อาจจะลดวันหรือสับวันหรือ work from home มันจะทำให้จากที่เราเคยทำงานแล้วเห็นหน้าแฟนเรามาไม่มีมันมีความสุขอะได้เจอกันได้ทำงานกลายเป็นว่าเราอยู่คนละที่ละทาง อยู่คนละทิศเราต้องสงบจิตสงบใจ เออคิดถึงแฟนอยากกลับไปทำงาน เจอคนที่เราแอบปลื้มในที่ทำงานแบบกำลังส่งซิกมีใจให้กันอ้าวต้องแยกกันทำงาน อีกคน work from home อีกคนไปทำงานสลับวันกัน ก็มีเหตุให้รู้สึกได้ แต่คุณสองคนถ้าคุณเป็นคนที่รักกันแล้ว มันจะมีความรู้สึกแบบ เอ่อถ้าได้อยู่บ้านด้วยกันเนาะใช้เวลาด้วยกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะไปในทิศทางที่ ดูแลในเรื่องของทรวดทรงองค์เอวสุขภาพ อาหารการกินของกันและกันเริ่มใส่ใจ เริ่มมีการตั้งเป้าหมายว่า เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูควบคุมอาหารกันเนาะเพื่อสุขภาพที่ดีเริ่มเล่นฟิตเนสเริ่มอะไรกันอยู่ในบริเวณห้องนี่แหละค่ะนะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะทีนี้ถามว่าความรักความสัมพันธ์คุณจะไปที่ทางไหนมันต้องระวังเรื่องนึงค่ะ จังหวะกลางสัปดาห์นะ ให้เรามาระวังเรื่องคำพูดที่ไหลเป็นน้ำคำพูดพูดไม่คิดคำพูดที่พูดไปแล้ว เรารู้สึกสบายใจที่ได้พูดแต่คนฟังแม่งเบื่อเลยแม่งรู้สึกว่าแบบ ไม่ดีเลยอ่ะต้อง ถอนหายใจอะไรแบบนี้อย่าพูด เพราะถ้าคุณพูดเขาจะเงียบพอเขาเงียบนั่นคือสิ่งที่เขาแสดงออกว่าเขาไม่พอใจนั่นมีผลต่อใจซึ่งกันและกันแล้วค่ะแต่คู่ของคุณต่อให้ทะเลาะกันแบบไหนนะคะมันจะมีความเชื่อมมันมันมันไม่ได้ เขาเรียกว่าคนเป็นคู่กันอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากให้พัดพรากกันอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาคืนดีมางอนง้อกันความรักก็สุกงอมเหมือนเดิมนะคะปรับความรู้สึกเรามาระวังคำพูดอย่าพูด เป็นแบบอย่าพูดสัพเพเหระจนไปกระทบแฟนของคุณอย่าไปพูดประชดเรื่องการทำงานของเขาแนวความคิดของเขาเด็ดขาดในเรื่องของการทำงานของเขาว่าเขาจัดสรรเวลาไม่เหมาะสมคุณอย่าไปพูดถ้าพูดแล้วมีปัญหากันแน่นอนนะคะเพราะเขาทำทุกวันนี้ก็เพื่อคุณด้วยส่วนหนึ่งและเพื่อความรักและเพื่อความมั่นคงในชีวิตของเขาด้วยนะ สำหรับคนที่แอบรักแอบชอบในมิติของชาวราศีสิงห์มีใจให้กันแล้วแหละแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันก็จะมีความถวิลหามีความคิดถึงกันมีความผูกพันกันมากกว่าเจอกันแบบกระลิ้มกระเหลี่ยกันอีกอ่ะเริ่มมีการโหยหากันแล้วถ้าช่วงห่างกันจะกลายเป็นความรักที่แน่นขึ้นนะคะเมื่อไรที่กีดกันเราหรือห่างกันด้วยเหตุและผลโรคภัยไข้เจ็บการทำงานสลับวันจะทำให้ชาวราศีสิงห์แอบรู้สึกว่าเฮ้ยเจอเจอหน้ากันไม่กล้าพูดแต่พอห่างกันกล้าพูดมากขึ้นความรักชัดเจนกว่าเดิมด้วยซ้ำไปอ่ะนี่คือความเป็นราศีสิงห์นะคะเรามาดูไพ่ชุดนี้เขาจะบอกชาวราศีสิงห์ว่าอย่างไรเขาจะสรุปด้วยกันสามใบเท่านั้นแต่เป็นสามใบที่ครอบคลุมสิบใบพอสมควรเลยอ่ะ เรามาดูกัน ชาวราศีสิงห์จ๋า ไพ่จะบอกอะไรชาวราศีสิงห์มั่งนะคะ หมอวาดเป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ ใบนี้เลย โอ้โห เสพติดโซเชียลกันเข้าไปค่ะ ห่างกันก็เสพติดโซเชียลเลยนะคะ ระวังหมอวาดเตือนแล้ว เขาแบ่งเวลาเขาทำงานอะไร ต้องอย่าประชดประชันเรื่องการระบบการทำงาน เขาเทใจให้เรื่องใดเรื่องหนึ่งคุณอย่าประชดประชัน เขาอยู่จมไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งคุณอย่าพูด นั่นคือเขาตัดสินใจแล้ว เข้าใจนะ เรื่องที่สองค่ะ นี่ โอ้โห เรื่องของสุขภาพเลย จะมีการใส่ใจเรื่องของสุขภาพซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ มีความกังวลเรื่องของสุขภาพมากขึ้น ไม่แปลกที่พวกคุณจะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ กล้ามเป็นมัดๆเลย ไม่แปลกที่พวกคุณจะเริ่มออกกำลังกายจากเบาๆไปสู่การ อ่า สร้างกล้ามเนื้อให้เป็นมัดกล้าม ให้เป็นแบบโอ้ซิกแพคเกิดมานะคะ เพื่ออะไร เพื่อตัวนี้แหละ กลัวเหลือเกินนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ระวัง โอ้โห ระวังอะไร ระวังอะไร จริงๆแล้วไพ่ชุดใหญ่ไม่ได้บอกถึงกา ไพ่ชุดสิบใบไม่ได้บอกให้คุณต้องระมัดระวังคำพูดที่โกหกนะ แต่ให้ระมัดระวังคำพูดที่บาดใจนะ ต้องระมัดระวังคำพูดอย่างที่หมอว่าเตือนไปตั้งแต่ชุดแรกว่า อย่าให้คำพูดใดๆที่เขาตั้งใจทำเนี่ยไปทลายคำความตั้งใจที่เขากำลังตัดสินใจจะทำอะไร เราให้กำลังใจเราแนะแนวทางได้แต่เราขัดขวางไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสิ่งนี้ระหว่างกันและกันด้วยนะคะหรือว่าเขากำลังชอบเล่นมือถือชอบมากๆ อย่าเอาเรื่องที่เขาชอบเนี่ยมาบ่น ต่อให้เขาไม่ยอมพูดคุยอะไรกับคุณ คุณต้องมีเทคนิคในการพูดนะคะ ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะแบบต่างคนต่าง ก็ฉันฉันก็ไม่อยู่กับคุณก็ได้ ต้องระวังนะคะ คำพูดที่บาดใจ คำพูดนะคะ ต้องระมัดระวังคำพูดค่ะ อ่ะ ไปจบราศีสิงห์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะคะ หลายๆดวงชะตาเลยเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนของคำพูด เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ มันมันน่าหงุดหงิดเนาะ คำพูดก็ส่งผลกลายเป็นนายเราทำให้อีกฝ่ายทุกข์ใจได้ถ้าเราพูดไม่ดีขึ้นไปนะ อ่ะ ไปต่อที่ชาวราศีธนูสุดท้ายของกลุ่มธาตุไฟ ชาวราศีธนูเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วย คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่หมดอายุ คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ได้ระบุตัวตน ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด เพราะฉะนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นและไม่เกิดขึ้นก็ได้ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังแล้วห้ามเครียดห้ามกังวลนะคะ เพราะว่าหมอวาดไม่ได้ อ่าเอาวันเดือนปีเกิดมาบวกรวมนะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางพอนะจ๊ะ ถ้าไพ่บอกสิ่งดีๆ เราทำมันก็ยิ่งดีใหญ่ความรักมันยิ่งชื่นมื่น แต่ถ้าไพ่บอกว่า เฮ้ย มันจะเกิดปัญหานะ เราก็แค่ฟังไว้เพื่อระวังนะคะ แล้ว แล้วพอว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงๆเนาะ เราจะได้รับมือทันนะคะ จะได้ไม่ ไม่วู่วามเกินไปกับความสัมพันธ์นะ เดี๋ยวมันจะดิ่ง อ่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนห้านะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ไปในทิศทางที่มีโอกาสที่จะ อืม คุณติดเพื่อนกันนะ เหมือนกับว่าคุณให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนมากกว่า จะมีเหตุการณ์เรื่องของการให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคู่รัก หรือคู่รักของเราให้ความสัมพันธ์กับคนอื่นมากกว่า จนเป็นเหตุให้เรารู้สึกว่าเหมือนโลกทั้งใบอ่ะ เราแบกรับอยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียว แฟนไม่ช่วยอะไรเราเลย ไม่ช่วยคิดอะไรเราเลย แฟนสนใจแต่เรื่องตัวเอง สนใจแต่เรื่องเพื่อน สนใจแต่เรื่องคนอื่น หรือว่าจะเป็นที่ตัวเราก็ได้ที่มัวแต่สนใจอย่างอื่นจนไม่สนใจแฟนนะคะ พอมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการตัดพ้อ ไอ้คำว่าตัดพ้อเนี่ย มันของชาวราศีธนูมันไม่เหมือนชาวราศีอื่น คือตัดพ้อคือความงอน แต่ชาวราศีธนูคือการตัดพ้อเพื่อสร้างวิวาทะ เพื่อสร้าง เพื่อ เพื่อมาไฟติ้งกันน่ะ เพื่อหาเหตุและผล เพื่อชี้ว่าอีกฝ่ายผิด ฉันถูก ฉันผิดคุณถูกเนี่ย หาเหตุและผล ทั้งๆที่บางทีก็เป็นเรื่องเล็ก อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องเล็กทำให้เป็นเรื่องใหญ่ ในเรื่องของความไม่ใส่ใจ คุณอาจจะไม่ใส่ใจแฟน แฟนไม่ใส่ใจคุณก็ได้นะคะ ทีนี้ชาวราศีธนูนะคะ ฟังหมอวาดแบบนี้นะคะ ราศีธนูคุณเหมือนกิ้งก่าเนาะ แฟนคุณอาจจะเป็นฉลาม แต่เป็นราศีอะไรหมอวาดไม่รู้ แต่สิ่งที่หมอวาดพยากรณ์จากดวงของคุณมันจะหมุนตรงกลาง ไอ้หมุนเนี่ยแหละค่ะ มันก็ก่อให้เกิดลม ลมก็ปะทะทั้งตัวคุณและแฟนคุณเช่นเดียวกันนะคะ และราศีของแฟนคุณ ราศีที่มันไม่เหมือนคุณเนี่ย เขาก็จะมีดวงของเขา มันก็จะหมุนวนตรงกลาง มันก็ต้องกระทบทั้งตัวคุณและตัวเขาเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะดูดวงต้องดูราศีของแฟนคุณประกอบกันด้วย และถ้าแฟนคุณและคุณอยู่ราศีเดียวกันก็ดูคลิปเดียวนี้แหละจบ ถ้าไม่ก็ไปดูคลิปนั้นค่ะ ในคลิปของหมอวาดนะคะ มีโอกาสที่จะหาเหตุและผล หาการตัดสินใจ หาความถูกต้องในความสัมพันธ์ หาความ หาความชัดเจนในเรื่องของปัญหา ซึ่งมันไม่มีอะไรชัดเจนหรอกค่ะ สุดท้ายมันก็จะทำแบบก้ำกลืนฝืนทนผ่านๆมันไปหยวนหยวนลืมๆนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เกาะกินอยู่ในใจของชาวราศีธนู คือมัน มันเป็นอย่างเงี้ย พอมันเกาะกินในใจ เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในช่วงพฤษภา หมอว่าไม่ได้เหมารวมนะคะ อาจจะเป็นบางดวงชะตา พอหมุนวนแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ เราไปให้ความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วคนอื่นเนี่ย ถ้ามันเป็นแค่เพื่อนมันดีไป แต่ถ้ามันไม่ใช่ นั่นหมายความว่าคุณจะมีรักสามเศร้าเกิดขึ้นมาระหว่างความน่าเบื่อของคู่ของคุณเอง ซึ่งความน่าเบื่อมันเกิดจากเรากับเขาถูกไหมคะ แต่มันสร้างความน่าเบื่อแล้วมันเป็นช่องว่าง มันเป็นระยะห่างที่ทำให้มีมือที่สามก้าวเข้ามา เขาเริ่มมีตัวเลือก ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกก็ได้ คำทำนายมันย่อมอ่าเกิดขึ้นในอารมณ์ที่คุณเป็น หรือว่าคุณสร้างให้มันเกิดมา คุณอาจจะมีรักสามเศร้าเกิดขึ้น คุณอาจจะมีตัวเลือกเกิดขึ้น และคุณก็กำลังที่จะเลิกจากใครสักคนหนึ่งเกิดขึ้น อาจจะเลิก อาจจะเป็นเลือกอ่ะ เขาเรียกว่าเลือกอ่ะ ต้องเลือกระหว่างมือที่สามหรือเลือกระหว่างคนของเรา มันจะมีเหตุการณ์ทีเนี้ยถ้าคนของเราและคุณกับเขาเนี่ยมาทะเลาะกันมากเลย มันก็มีโอกาสที่รักสามเศร้าที่คุณจะไปเลือกคนอื่นค่ะ เพราะใจคุณเริ่มหวั่นไหวและสับสน มีโอกาสที่คุณจะรักคนอื่นมากกว่าคนของคุณแล้วนะคะ บอกเอาไว้ก่อน แล้วถามว่ามันจะมีปัญหาไหม มันมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าคนคู่กันมันเหมือนใบนี้ รักสามเศร้ามันเหมือนใบนี้ มันมีมรสุมและ มันมีความสุขเป็นคู่ แต่เมื่อเป็นเลขคี่มันมีความทุกข์ แล้วคุณก็จดจิตจดใจว่าคุณจะต้องเลือก แต่ถ้าคุณเลือกเนี่ยหมอว่าไม่รู้คำตอบ เพราะนี่เป็นภาพรวมเป็น general reading คุณเลือก คุณจะเลือกแบบไหน คุณจะเลือกคนเก่าหรือคุณจะเลือกคนใหม่ แต่คนเก่าอ่ะ สร้างรอยร้าว สร้างความรู้สึกที่ไม่ดี สร้างปัญหาเรื่อยเปื่อย สร้างปัญหามากมาย ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนผิดก็ได้นะ ไม่ได้เหมารวมว่าราศีแฟนคุณต้องผิดนะอย่ามองว่าคนอื่นผิดจงมองตัวเองด้วยว่าผิดหรือเปล่า แต่มันอยู่แล้วไม่มีความสุข มันก็ไม่แปลกที่คุณจะมีใจไขว้เขวนะคะ กับตัวเลือกที่จะเข้ามาในชีวิต หรือการไปชอบใครสักคนเกิดขึ้น และปรารถนาอิสระ หมอว่านมองว่าคุณมีโอกาสเลิกกับแฟนคุณเพื่อไปหาคนอื่นนะคะ เพราะคุณมีใจ อืม ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นี้ด้วย ทีนี้เราไปดูกันว่าไพ่ชุดนี้เขาจะตอบอะไรคุณ ไพ่ชุดนี้นะคะ จะตอบเหมือนกับไพ่ชุดใหญ่สิบใบที่หมอวาดได้ดูไปไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชาวราศีธนู อ่า ใบแรกของคุณนะคะ ใบอะไร ช่างแม่ง ช่างหัวมัน ช่างเถิด ช่างเขา ช่างตวงวัด หาข้อยุติ หาข้อพิพาก ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหม นี่คือตาช่าง หาข้อผิด หาข้อถูกต้อง หาแนวทาง ตาช่างเนี่ยเป็นตัวแทนของความยุติธรรม ความไม่เอ็นเอียง ทะเลาะกันก็หาคนผิดคนถูก เหมือนไพ่ภาพใบนี้ ถูกต้องเนาะ อืม เพราะฉะนั้นระวังการทะเลาะกัน ไพ่เตือนว่าอะไรที่ช่างแม่งได้ ให้ช่างแม่ง อะไรที่ช่างมันได้ ให้ช่างมันค่ะ นะคะ เพราะว่าไม่งั้นความรักคุณจะมีปัญหาถ้าซีเรียส หรือว่าหาคำตอบทุกเรื่อง ใบที่สองค่ะ โอ้ย แต่มันเหมือนกับ เฮ้ย เหมือนคุณจะมีใจให้กับโลกโซเชียล เหมือนคุณจะมีใจให้กับความรักที่มาจากช่องทางอื่นแล้วนะ เพราะคุณเสพติดความสัมพันธ์แบบ แบบกับคนคนนั้นนะ คุณมีความสุขกว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวแล้วนะ ไพ่ใบสุดท้าย ชนะเลิศ มันอยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าคุณจะยังไง ถ้าคุณชนะใจตัวเองได้ คุณ รู้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ถูกต้อง หมอว่าเชื่อว่าคุณก็จะกลับไปหาแฟนคุณ แต่หมอว่า คุณอยากได้ความสำเร็จอ่ะ คุณอยากได้เป้าหมายในชีวิตอ่ะ แต่มันเหมือนไปคุณเอ็นเอียงไปทาง ผู้หญิง อ่า ความรักครั้งใหม่ที่มันก่อเกิดในตัวคุณเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาเนี่ย การไปแอบชอบใครหรือการได้พูดคุยกับใครแล้วมันสามารถเปลี่ยนเป็นความรักได้ทั้งๆที่เรามีคู่อยู่แล้วเนี่ย หมอวาดมองว่าเหมือนใจคุณจะไปนะ เพราะว่าอยู่กับอยู่กับปัจจุบันแล้วคนปัจจุบันมันไม่ค่อยมีความสุข คุณกำลังไปหาที่พักใจใหม่ แล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากไปด้วย มันคือเป็นรางวัลชีวิตของคุณเลยล่ะตอนเนี้ย ถ้าเขาแฟนคุณจับยังจับไม่ได้ คุณก็น่าจะได้มีคนคุยแบบซ่อนอยู่ มันเป็นรางวัลที่คุณแบบโอ้ดีจังเลยแฟนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นความรู้สึกว่าเออน่ะ เราแค่คุยแต่จริงๆแล้วคุณจะเผลอใจต้องระมัดระวังนะคะ มือที่สามการเผลอใจอย่ามองว่าแฟนผิดอย่ามองว่ามือที่สามผิดจงมองที่ตัวเราด้วยนะคะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีธนูระวังมือที่สามระวังจะปันใจด้วยตัวของคุณเอง ระวังแอบคบแอบซ่อนนะคะ ไอ้เรื่องทะเลาะกันน่ะมีตลอดเลยเนี่ยคู่เนี้ยนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วอย่าลืมแชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูหรือว่าให้เพื่อนเราชาวความรักความสัมพันธ์แบบชายรักชายได้รู้เพื่อประกอบในเดือนพฤษภาเนี่ยเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะแล้วพบแล้วพบการพยากรณ์เกย์ทาโร่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ